คาถาเงินล้าน คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำถือเป็นพระคาถาที่ได้รับความนิยมในบรรดาลูกศิษย์ โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายและทำมาหากินโดยสุจริตเชื่อว่าหมั่นภาวนา เป็นประจำจะเกิดสติตั้งมั่นอยู่ในความดีงามบันดาลโชคลาภสวดเรียกทรัพย์เสริมความเฮง เริ่มด้วยการท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นท่องคาถาเงินล้าน สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิตรพหุติพุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิรทโยวิรโคนายัง วิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติจะฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ที่มา หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี